ถามอยู่ดอกพ่อใหญ่อื่นแพงบ่ข่อยว่าอยู่
จะมาขี่แขวไรกูก็อยากฟัง
เอาไงนะขึ้นตัวอยากเห็น เต่าหลายๆเนาะ หลายค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพัสกรมูลศรีนายกเทศมนตรีตำบลเหนือครับ วันนี้ที่ท่านเห็นภาพ background ข้างหลังนะครับ มี ชาวบ้านเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ก็คือการเตรียมพื้นที่นะครับ เตรียมวัตถุดิบที่เราจะนำมา ประกอบทำเป็นปราสาทรวงข้าวนะครับ ซึ่งเป็นบุญ ประเพณีประจำปีของพี่น้องชาวตำบลเหนือนะครับ ซึ่งเราจะมีการจัดงานขึ้นในวันที่ 9 ถึง 12 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ ซึ่งที่ท่านเห็นรวงข้าวอยู่ในมือผมตอนนี้นะครับก็คือรวงข้าวที่เราจะนำไปเตรียมเป็นวัสดุหลักนะครับ ที่จะนำขึ้นไปประกอบเป็นปราสาทรวงข้าว ซึ่งทุกๆปีเราจะใช้รวงข้าวมากกว่า 1 ล้านรวงนะครับเพราะนั้นที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือแปลง ที่เราเตรียมพันธุ์ข้าวไว้นะครับ เป็นพื้นที่ของวัดเศวตวันวนารามครับ ซึ่งวันนี้พี่น้องประชาชนชาวตำบลเหนือ ทั้ง 12 ชุมชนนะครับ ท้องถิ่นท้องที่ก็มาลงแรงกันในการ เตรียมวัตถุดิบนะครับ ซึ่งใช้รวงข้าวเป็นหลักนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราลงเกี่ยวข้าวกันจากภาคเช้ามาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ ประมาณได้สัก 7-8 ไร่แล้วนะครับ ซึ่งยังเหลืออยู่ประมาณ 4-5 ไร่นะครับ ก็จะแล้วเสร็จนะครับ เพราะนั้นวันนี้ก็ถือเป็นการเตรียมงานบุญคูลานประจำปี พ.ศ. 2564 ของเทศบาลตำบลเหนือ เชิญชวนนะครับทุก พื้นที่นะครับทั่วประเทศมาชมกันนะครับ ปราสาทรวงข้าวของพี่น้องชาวตำบลเหนือ ซึ่งเป็นการทำงานโดยการใช้ความศรัทธาของพี่น้องชาวตำบลเหนือทั้ง 12 ชุมชนนะครับ มา ก่อปราสาทขึ้นเพื่อให้พี่น้องบรรดานักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีงานอีกงานหนึ่งซึ่งเป็นงานยิ่งใหญ่นะครับ ก็คืองานแข่งเรือ 12 ฝีพายชิงถ้วยพระราชทานพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ ซึ่งเราจัดมา 6-7 ปีแล้วนะครับ ก็จะเป็น 2 งานใหญ่ที่จัดขึ้นพร้อมกัน อย่าลืมนะครับ 9-12 กุมภาพันธ์ 2564 แล้วเจอกันครับ
ว่าในเกี่ยวว่าในเกี่ยวตา ได้ มันไปทั่วทีบแบบเกี่ยวไปเลย